เอาเลย
เอาเลย
สวัสดีครับวันนี้พวกลูกไทญ้อคนขายแฮงคนเก่าคนเดิมครับกินข้าวแลงครับมื้อนี้ เฮ็ดกับแกล้มห้ากันแล้วครับพี่น้องกินข้าวครับมื้อนี้ นะครับ กินข้าวยามแลงๆครับ ได้เมนู ต้มภาพยนตร์งัวครับนี่ครับ ต้มยำภาพยนตร์งัว ตำหุ่งครับอันนี้ ทอดซีน เนื้อสวรรค์ครับนี่ครับ อบไก่ครับอันนี้ ไก่ต้มน้ำปลาครับพี่น้อง มามาครับแซ่บๆกับลูกไทญ้อครับอันนี้ มาครับ นี่ครับ ทีมงานกันได้ครับนี่นะครับ
คือเก่งคือเก่งนะเดี๋ยว
นะ
จากกล้องเขียนเด้
จากกล้อง
ทีมงาน
มาเด้อครับเงาเด้อ
โอ้บ่าวน้องบัวครับบ่าวน้องบัว
เบาหวานเพิ่นขึ้นตัวมื้อนี่
จ้างเลยล่ะ
น้อยจิ้มฮอดเสียกเนาะ
นี่ครับ
ไปไทยละ
กินเขา
แซ่บๆก็เลยครับ ต้มนั่งครับ
มาเด้อครับมาเด้อเขา
มันมาน้ำกันหมดจิ
อืม
แซ่บเลยแซ่บเลย
มัดเสียกสุดหลองทีมเสียกเป๊ะเลย
หิวก่อนอย่างสั้นนะ ได้
ว่าสิย่างไปหยังแบบ ถือดังเขาได้ใส่บาปมา
ตำหุ้งครับพี่น้องนี่ครับ แซ่บเลย ครับมันเข้าอย่างเดียวครับพี่น้อง แซ่บมากๆเลย แซ่บเลยครับหมูหุ้งครับ ไม่เอาบ้านน้องบัว
แซ่บครับแซ่บมาเด้อ
มา เอาสดอันต้มนี่ด้วยนี่ สดดูนี่
พริกอ่อนมันดึงเข้าไป
พริกอ่อนหนึ่ง
ตัวไหม
โอ้ยสูตรก็สูตรแต่น้ำเนาะตายนี่มันเรื่อง เอาแบบคำแซ่บๆแม่แบบเพิ่นเป็นตะยะนะแม่เพีย
ว่าแต่แซ่บแซ่บกินคือยังบ่แซ่บนี่ติ
เออเนี่ยแซ่บๆเลย จวดๆพี่น้อง อ๋อฮะ
อย่าลงประดามมันเนาะ
โอ้ยยำกับบ้านคืนเลือดเอาพี่น้อง นะครับ โอ้ยหูบ้าครับมันนี่ก็เลยโชดโชดโชด
หุ่งฮีหมู
ฮะ
หุ่งจันหมูมาติ
บัว
บ่
มาต้องไปเอา
อืม
ส่วนข่อยอยู่
นะครับ ตำ
ไปเอ็นข่อยเลย
แซ่บ
มีจัดเลย
แซ่บ
เด้อ ไปผู้เดียวเลย
ไปเดียวเลย แต่ว่าจะลงไปหาเก็บ
เข้าเพื่อครับ
ผักบุ้งผักใบอีเดือดมา
ทอดเนื้อครับเนี่ย
มันอย่าคมเนาะ
เอาใบ
หมูแห้ง
บ่พอเกี่ยว
มันบ่แห้ง ไม่แห้งกว่ากี้มันขมนะ
นะครับแซ่บๆเลยพี่น้อง
เราทานดีเลย
ฮะ
คือยังมื้อเข้าไปตะกี้เนาะ ตะกี้ยืนแคมแล้วก็คมจังซี่แหละ ทาง
โอ้ยยำกับขาดพี่น้องเอ้ยแซ่บเลย ต้มนั่ง
มันจะ หนังไปยังใส่หรอวะเอามา
ต้มนั่ง
ไม่ใช่
จะออกมีเล็กเนาะ
เอาละอ้อมก็บ่เห็นขี้เด็กขี้เด็กเบิด ตำหุ้งครับเนี่ย แซ่บมากๆเลยพี่น้องเอ้ย นั่งครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อแซ่บเลยพี่น้อง
ถ้าเสือไปเบิ่งกูนี่รวดนี่
เบาน้องบัวเบาน้องบัว
เอาทรงผมเพื่อเป็นลักษณะ
เบาหูไทยเลย
ฮ้อน
โอ้ย
หืมเอียงไปอาจารย์
ฮ้อน
ฮ้อน
เบาหูไทยฮ้อน
สดน้ำนี่ฮ้อน
อ๋อจัดจัดจัดเอาสดด้วย เออเอาคำโตๆจะจวด เอ้ยบ่ได้กินสำหรับมื้อนี้ เบ้ยแซ่บบ่
พักหน้าสดน้ำหู
อีให้เราแขกหลายคำขอแล้วหน่อยลงแล้ว
อายเลย อายเดียว
อืม
ต้มภาพยนตร์ครับนะครับ แซ่บๆเลยพี่น้อง กินข้าวแรงมาครับ
น้ำก็ยัง อยากเห็นเนาะ น้ำนะ ไม่น้ำก็ให้
เคียงมันแหล อะไร
แซ่บไปเลยวะ
น้ำมันน้อยอยู่ น้อยต้นมันเหนียว
ใช่คือแกงเห็ดเนี่ย
บริหารแถว
แซ่บไปดีพี่น้องเลย
อืม
จอมหุ้งกับเผ็ด ต้มก็ฮ้อนข้าวก็ฮ้อนเฮ้ย แต่แนวมัน นะครับ กินจู้อะไรอิสราเอลครับ เมืองนอกเมืองนากินได้สินะครับพี่น้องนะครับ เบิ่งเอาเด้อ
มาเด้อครับมาเด้อ
มาเด้อครับมาเด้อย่างเดียววะ
บ่ต้องย่างรถครับมาพี่อะ เบิดแต่แนวกินอยู่อิสราเอล
บ่ได้กินฮอดบ้านยากเลย
อยากกินนะ
ครับพี่น้องตีนไก่ครับเฮี้ยนมันเลยเนี่ย แซ่บเลย กินเป็นจะพีจะอ้วนนี่ครับ อืมอืม
ไปสิบ่เอาแล้วน่าสิเอากินเลยจ้ะ
อืมแซ่บเลยเหรอ
ไอ้เราได้กดเลย
กล่องมันหน่อยพ้นน่ะ
ตรงผมตรงผม ตรงผมไหมเป็นท่าน
นี่หยัง ไปแล้ว
แซ่บอีหลีเลยเนาะ แซ่บมากๆเลยเนี่ยเนาะ ไก่อะ อืม อืม
ที่บักแตงความเอาลงแล้วบ่ ที่บักแตงความ
ยัง
โอ้ หยิบมืออยู่ทั้งรถ
อืม
อืมจำมงพี่น้องเลยสุดละ อืม อ๋อยิ้มไม่ได้ ยิ้มอะไรวะ
ตะไคร้
นี่ทีเด็ดนะ
เดี๋ยวแล้ว
อ๋อยิ้มอะไรวะ นี่ได้จู้เดี๋ยวเราจะสร้างคนเลย
ได้เอาได้เอาเลย
มาเด้อครับพี่เด้อ เสียไปดีพี่น้องเอ้ย แห้งเปีย หอมหุ้งเลย
มันบ่ขมเลยใช่ไหมนะ
ฮะ
หนัง
เสียไปดี ดูหน่อยบ้างบัว ครับ ต้มนั่งครับต้มนั่ง ภาพยนตร์งัวครับ อืม แซ่บมากๆเลย ปลาจีนเนี่ยครับ แซ่บปะ ว่างหัวเลยเนาะกินได้เหรอเจ้า นะครับบรรยากาศเรื่องงานมาครับ ที่กินกันนะครับ บุมีน้ำมาลำไยไหมเนี่ย ตำหูแซ่บหน่อยพี่น้องเอ้ย จุดจวดนะเดี๋ยวมันตำหูอะไรเพชรเกิด ฝีมือลูกไทญ้อครับบอกเลยจวดอีหลี งัดดึกนะครับแซ่บเลยนี่คำเนี่ย ก้อนสีครับ ครับเดี๋ยว ตามมาเลย เอาจบคลิปด้วยจบคลิปด้วยจบคลิปด้วย จบคลิปด้วย
จบไหมเจ้า
จบจบจบ
จบจบ
เอาฝากหัวหน่อยด้วยฝากหัวหน่อยด้วย
นะที่ไทยฮะ
เอาให้อย่างนี้ บอกให้จบคลิปนะ ขอบคุณมากขอบคุณครับ จบคลิปสำนักงานเนาะ ครับแซ่บ
เอาจบที่ไทยฮะ เอา ข้างในกันมือคนละ
ไม่ค่อยกินวะนี่วะไม่ควรปฏิเสธ อย่าท้ายเห็นท้องเลยแล้วเราก็จะว่าอ้วน ครับตีนไก่ครับ
ตีนไก่หรือน้องไก่
ครับคือฝากไว้ใช่ไหมครับทุกท่านไหมสวัสดีครับ